หวังตงเอ๋อจึงพยักหน้าตอบรับความเงียบในเมืองรุ่งเรืองดำเนินไปจนถึงเที่ยงวันพลเมืองที่ตื่นเต้นมากเกินไปจากเมื่อวานได้ตื่นขึ้นอย่างช้าๆและทุกอย่างดูเหมือนจะกลับคืนสู่ปกติแต่ถ้าว่ารอบชิงชนะเลิศที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นดูเหมือนจะไม่มีสีสันเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการต่อสู้ของสำนักถังกับสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เมื่อวันก่อนเห็นได้ชัดว่าสำนักถังแข็งแกร่งกว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อย่างไม่ต้องสงสัยเนื่องจากพวกเขาสามารถเอาชนะสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ถ้าว่าความไม่แน่นอนเพียงอย่างเดียวก็คือว่าสำนักถังจะสามารถฟื้นตัวได้มากเพียงใดหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยและสิ้นเปลืองพลังวิญญาณมากเกินไปจากการต่อสู้ครั้งก่อนดวงอาทิตย์เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเมื่อเวลาผ่านไปและบรรยากาศของเมืองรุ่งเรืองก็คึกคักขึ้นเล็กน้อยเหตุผลก็คือการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแถมยังเป็นรอบชิงชนะเลิศอีกด้วยการแข่งขันระหว่างวิศวกรวิญญาณแห่งเมืองรุ่งเรืองซึ่งจัดขึ้นโดยองค์กรใต้ดินทั้งสามกำลังจะจัดรอบชิงชนะเลิศในคืนนี้องค์กรใต้ดินทั้งสามได้ส่งวิศวกรวิญญาณสามคนออกมากระบวนการเดิมพันรอบชิงชนะเลิศนั้นน่าตื่นเต้นและมีสีสันมีรายละเอียดมากมายเกี่ยวกับวิศวกรวิญญาณที่เข้าร่วมเก้าคนซึ่งหมุนเวียนอยู่รอบๆผู้ชมได้รับอนุญาตให้วางเดิมพันในสามอันดับแรกและแชมป์มีตัวเลือกการเดิมพันแปลกๆสำหรับการจัดอันดับและนักพนันจำนวนมากมีตัวเลือกมากมายองค์กรใต้ดินทั้งสามแห่งคิดนานและหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเพิ่มผลกำไรสูงสุดพวกเขาปลดปล่อยอิทธิพลของพวกเขาเพื่อที่พวกเขาจะได้นำพลเมืองจำนวนมากเข้ามาดูรอบชิงชนะเลิศและเพื่อให้ประชาชนเหล่านี้สามารถมีส่วนร่วมในขั้นตอนการเดิมพันรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันรางวัลที่วิศวกรวิญญาณที่เข้าร่วมได้ยืนหยัดเพื่อคว้าชัยชนะในรอบชิงชนะเลิศนั้นมีความหรูหราอย่างยิ่งแชมป์จะได้รับรางวัลเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าเครื่องมือวิญญาณนั้นเป็นสิ่งของที่ประเมินค่าไม่ได้และแชมป์ก็ยังได้รับแร่หายากอีกหนึ่งตันซึ่งแชมป์สามารถเลือกได้ตามความต้องการของตัวเองในเวลาเดียวกันโลหะหายาก สี่สิบเก้า ชิ้นจะพร้อมให้ผู้ที่ชนะหยิบเมื่อถึงเวลาตราบใดที่น้ำหนักรวมไม่เกินหมื่นตันและโลหะหายากแต่ละชิ้นมีน้ำหนักไม่เกินร้อยกิโลกรัมรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งและอันดับสองก็มีรางวัลให้เช่นกันแต่รางวัลเหล่านี้ไม่แข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่แชมป์จะได้รับพวกเขาจะไม่ได้เครื่องมือวิญญาณระดับเก้าและจะได้รับโลหะหายากเพียงตันเดียวส่วนวิศวกรวิญญาณที่เหลือจะไม่ได้แม้แต่เหรียญเดียวระบบการให้รางวัลนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นการแข่งขันของวิศวกรวิญญาณที่เข้าร่วมเก้าคนอย่างไม่ต้องสงสัยและมุ่งมั่นที่จะชนะนอกจากนี้สิ่งเหล่านี้เป็นรางวัลที่จะมอบให้องค์กรใต้ดินทั้งสามองค์กรต่างก็มีรูปแบบการสนับสนุนของตัวเองสำหรับวิศวกรวิญญาณที่เข้าร่วมและวิศวกรวิญญาณเหล่านี้จะได้รับรางวัลมากมายจากองค์กรของตัวเองหากพวกเขาได้รับรางวัลบางอย่างในรอบชิงชนะเลิศระบบการให้รางวัลที่น่าดึงดูดใจนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมวิศวกรวิญญาณรุ่นเยาว์จำนวนมากจึงเข้าร่วมในการแข่งขันนี้ภายในโรงแรมสีเขียวถังสื่อและถังอู่ทำไมยังไม่มาอีกเจ้าไม่ได้แจ้งเวลาให้พวกเขาทราบเหรอผู้อาวุโสสามพูดขึ้นพร้อมกับจ้องมองเฉินอันอย่างเคร่งเคลิ้มดวงตาของเขาเย็นชาและหน้าขนลุกเล็กน้อยหน้าผากของเฉินอันพุ่งออกมาด้วยเหงื่อเย็นขณะที่เขาพูดอย่างเร่งรีบข้าแจ้งพวกเขาแล้วข้าแจ้งพวกเขาไปนานแล้วข้าบอกพวกเขาทันทีหลังรอบรองชนะเลิศจบลงว่าพวกเขาต้องมาที่นี่เร็ววันนี้เพื่อเราจะได้เตรียมการหากพวกเขาไม่ปรากฏตัวตรงเวลาเจ้าจะต้องชดเชยความสูญเสียขององค์กรชั้นกลางและเจ้าจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตผู้อาวุโสสามพูดอย่างเย็นชาใจเย็นๆอาจารย์ข้าเชื่อว่าพวกเขาจะมาที่นี่ในไม่ช้าแต่ท้ายที่สุดรางวัลก็มากมายมหาศาลหมายเลขเก้าสิบหกฐานเฉินพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขาสงบและมั่นคงอย่างที่เคยเป็นมา สิ่งนี้ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง กลับมาหมายเลข เก้าสิบแปด ที่ยืนอยู่ข้างเขาซึ่งถูกคัดออกจากการแข่งขันไปแล้ว ใบหน้าของหมายเลข เก้าสิบแปด ดูมืดมนเล็กน้อย ความคิดเดียวของในหัวของเขา คือมีดแกะสลักของเขา อย่ารบกวนเขาอีกเลย ผู้อาวุโสสามข้าเชื่อว่าเด็กคนนั้นจะมาแน่ เราจำเป็นต้องมีการสนทนาที่เหมาะสมกับเขา หลังจากแข่งขัน เสียงทุ้มและหนักแน่นดังขึ้น หนานกงหวาน หัวหน้าองค์กรชั้นกลางปรากฏตัวขึ้น ในที่ห้องรับแขกหลักของโรงแรม โรงแรมสีเขียวทั้งหมดดูเหมือนอยู่ภายใต้กฎอัยการศึก เนื่องจากชายชุดดำนับไม่ถ้วน เต็มห้องโถงหลักครึ่งหนึ่ง หนานกงหวาน ผู้อาวุโสสาม หมายเลข เก้าสิบแปด มู่สื่อ และฐานเฉิน ยืนอยู่ตรงกลางห้องโถงใหญ่ สิ่งที่พวกเขามีอยู่นั้นชัดเจน หีบเหล่านี้ถูกใช้เพื่อขนโลหะหายากที่ใช้ในการแข่งขัน มีเสียงเดินจากทางเข้า ในขณะนี้ ภายใต้การแนะนำของชายชุดดำสองคน รถเข็นปรากฏในมุมมองของหนานกงหวาน และผู้อาวุโสสาม ผู้วีเฮากลายเป็นถังอู่ และเขายังคงทำหน้าที่เคร่งครึม เหอใช่โถกลายเป็นถังซื่อ และเขาสวมหน้ากากเช่นเคย หนานกงหวานและผู้อาวุโสสามดูดีใจมาก เมื่อพวกเขาปรากฏตัว และเฉินอันก็รีบเดินไปข้างหน้าเพื่อต้อนรับพวกเขา ในที่สุดพวกท่านก็มาถึงแล้ว แขกผู้มีเกียรติของข้า เขาไม่กล้าถามว่าทำไมฮั่ววีเฮาถึงมาสาย แล้วเขาก็พยักหน้าเบาๆ เมื่อสายตาของพวกเขาสบกัน เพื่อส่งสัญญาณว่าข้อตกลงที่พวกเขาตกลงกันไว้นั้น ได้เตรียมการและทุกอย่างเรียบร้อยดี รอยยิ้มจางๆ ปรากฏที่มุมปากของฮั่ววีเฮาและเขากลับมามอง เพื่อส่งสัญญาณว่าทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งของเขาเช่นกัน หนานกงหวานเข้ามาทักทายพวกเขาเป็นการส่วนตัวว่า ในที่สุดพวกเจ้าก็มา ตราบใดที่พวกเจ้ายังตรงเวลา เกียรติยศขององค์กรชั้นกลางจะอยู่บนบ่าของพวกเจ้า เพื่อให้พวกเจ้าช่วยรักษาและปกป้อง โดยธรรมชาติแล้วพวกเราจะทำให้ดีที่สุด ฮั่ววีเฮาตอบด้วยเสียงพึมพำอย่างเย็นชา ฮั่ววีเฮาระมัดระวังทั้งสองคนนี้ ซึ่งอาจเป็นผู้อาวุโสของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ฮั่ววีเฮาไม่สามารถกำหนดความแข็งแกร่งของพวกเขา ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา และพลังของพวกเขาสามารถอธิบายได้ว่า ลึกและมีพลังนับไม่ถ้วน อิทธิพลและความแข็งแกร่งของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆเข้าสู่มุมมองของฮั่ววีเฮาขณะที่พวกเขาค่อยๆโผล่ขึ้นมาในโลก พรหมยุทธเทพเจ้ามังกรมู่เอินได้บอกฮั่ววีเฮาว่าก่อนที่วิญญาณจารย์ชั่วร้ายจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากในการกลายเป็นราชทินนามพรหมายุ แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮามั่นใจว่าสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งผ่านประสบการณ์และประวัติศาสตร์มานานหลายปี น่าจะเชี่ยวชาญให้วิญญาณอาจารย์ชั่วร้ายผ่าอุปสรรคนั้นได้ ในบรรดาวิญญาณจารย์ชั่วร้ายทั้งหมดที่เขาเคยเห็นมา มีสี่หรือห้าคนที่เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์อย่างไม่ต้องสงสัย และชายสองคนที่อยู่ข้างหน้าเขา อย่างน้อยก็มีราชทินนามพรหมยุทธ์ผู้อาวุโสของศาลาเทพสมุทรคงจะปวดหัวจริงๆ หากพวกเขาต้องเผชิญกับคนพวกนี้ นับประสาอะไรกับตัวเขาเอง นอกจากนี้ฮั่ววีเฮาไม่รู้ว่าพวกเขาดำรงตำแหน่งอะไร ในสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เขารู้ว่าอันดับของพวกเขาต้องไม่ต่ำอย่างแน่นอน เนื่องจากองค์กรชั้นกลางควบคุมเกือบครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจใต้ดินโดยรวม องค์กรชั้นกลางเป็นแหล่งการเงินของสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ที่มีตำแหน่งและสถานะค่อนข้างสูง หนานกงหวานจ้องไปที่ฮั่ววีเฮาอย่างสงสัยและพูดว่าเจ้าทำให้ข้าประทับใจอย่างมาก เมื่อเราพบกันครั้งนั้น ถังอู่สหายตัวน้อยของข้า เราต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นหลังจากการแข่งขันฮั่ววีเฮาแสดงท่าทางระมัดระวังทันที ในขณะที่เขาพูดว่าไม่มีอะไรให้ใกล้ชิด ข้ามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน และข้าจะไม่สร้างความสัมพันธ์ใดๆ กับองค์กรใต้ดินของท่าน หนานกงหวานหัวเราะอย่างเต็มที่และตอบว่าไม่เป็นไร เราจะพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง หลังจากการแข่งขัน หนานกงหวานพูดขึ้น เฉินอันแนะนำรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ให้สหายตัวน้อยของเราสองคนให้รู้